เคล็ดลับสำคัญวันนี้การโพสต์ Facebook ยังไงให้ได้ในทุกเช้านะคะ เป็นการโพสต์คำคมนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนนะคะ เตรียมคอนเทนต์นะคะ หรือข้อมูลนะคะ สามารถ search จาก Google นะคะคำคมธุรกิจคำคมฮาๆแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเตรียมคอนเทนต์ของเรานะคะ ช่องทางการติดต่อของเรานะคะ เอาไว้ในโน้ตให้พร้อมนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนเช้านะคะ ช่วง 7 โมงถึง 9 โมงเช้านะคะ ก็สามารถนำไปโพสต์ได้เลยนะคะ แล้วก็เตรียมรูปภาพไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนเลยนะคะ แล้วนะคะทุกคนไปที่แอป Facebook เลยค่ะนะคะ กดนะคะตรงนี้นะคะสำหรับการโพสต์นะคะ ก็ตรงคำว่าคุณคิดอะไรอยู่นะคะใน Facebook ของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไปคัดลอกนะคะคอนเทนต์ที่เราเตรียมไว้เมื่อคืนนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ กดเลือกทั้งหมด กดคัดลอกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไปที่ตรงนี้เลยนะคะ กดว่างนะคะ แล้วเลือกนะคะ รูปการ์ตูนนะคะ ตรงกลางสีเหลืองนะคะ คลิกคำว่ามีความสุขนะจ๊ะนะคะ ถ้าต้องการแท็กชื่อนะคะ แม่ทีมของเรานะคะ สามารถแท็กชื่อนะคะ แม่ทีมนะคะของเราได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะ แท็กชื่อเรียบร้อยนะคะ ด้านบนนะคะ อย่าลืมสังเกตนะคะ ตรงนี้ให้เป็นสาธารณะและตรงอัลบั้มนะคะ สามารถใส่ข้อมูลอัลบั้มนะคะ ของเราได้เลย ใครยังไม่มีนะคะ กดสร้างอัลบั้มใหม่เลยจ้านะคะ ใครมีแล้วนะคะ คลิกในอัลบั้มที่เราต้องการเรียบร้อยนะคะ เท่านี้นะคะเราก็จะได้นะคะ การโพสต์ในตอนเช้านะคะ อย่าลืมนะคะ เพิ่มรูปภาพของเราเข้าไปด้วยนะคะ คลิกไปเลยนะคะ รูปภาพของเรานะคะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะคะ กดปุ่มถัดไปจ้านะคะ เมื่อเรียบร้อยนะจ๊ะ ท่านใดนะคะที่นะคะต้องการเพิ่ม เสียงนะคะ ในภาพนะคะ สามารถกดคำว่าแก้ไขนะคะ แล้วเพิ่มเสียงในรูปตัวนี้ได้เลยนะคะ จะเป็น ตัวนี้นะคะ ตัวโน้ตดนตรีนะจ๊ะ กดคลิกเข้าไปเลยจ้านะคะ แล้วเลือกรูปเสียงเพลง นะประมาณนี้ได้เลยนะคะปามีเลือกเป็นตัวอย่างประมาณนี้นะคะ โอเค นะคะ สามารถคลิกนะคะ เลื่อนเปลี่ยนนะคะ พื้นที่ <laughs> หรือนะคะเป็นตัวหนังสือนะคะ เลือกแบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นตัวเองเงี้ยค่ะ โอเคนะคะ ถ้าเราพอใจแล้วนะคะ กดคำว่าเรียบร้อยนะคะ นะคะ เลื่อนตัวหนังสือจิ้มนะคะ ที่ตัวหนังสือไปไว้มุมนะคะ มุมใดมุมหนึ่งได้เลยนะคะ จะได้ไม่บดบังภาพเราเนาะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็กดเรียบร้อยนะคะ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้การโพสต์นะคะใน Facebook เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมกดปุ่มสำคัญนะคะ สุดท้ายนะคะ ปุ่มโพสต์นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะ เริ่มทำนะคะ ลงมือทำนะคะ ใครชอบนะคะ กดหัวใจให้นะคะ ใครนะคะ อยากให้ป้ามี่ทำคลิปอะไรดีๆนะคะ ฝากคอมเมนต์ไว้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ